ต่าย ชุติมา เผยภาพพร้อมหน้า ทิม พิธา พาลูกทานข้าวแคปชั่นน่ารักใกล้ละนอ แห่เชียร์กันสนั่นเลย ต่าย ชุติมา เผยภาพพร้อมหน้า ทิม พิธา พา น้องพิพิม ลูกสาวทานข้าว แคปชั่นน่ารัก ใกล้ละนอ คู่อดีตสามีภรรยา นักแสดงสาว ต่าย ชุติมา กับนักการเมืองหนุ่ม ทิม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่สุดอบอุ่นให้ น้องพิพิม ลูกสาว โดยจะได้เห็นภาพพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกให้แฟนๆได้อบอุ่นหัวใจไปด้วยล่าสุด วันที่ 15 เมษายน 2566 ต่าย ชุติมา ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก ขณะกำลังนั่งรับประทานอาหารด้วยกันโมเมนต์น่ารักในวันคล้ายวันเกิดย้อนหลังของน้องพิพิม ลูกสาว พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆด้วยว่าใกล้เลือกตั้งแล้วนอโดยคนบันเทิงและแฟนๆต่ออ่านก็เข้ามาส่งหัวใจให้กันรัวๆทั้งอ้อม พิยดา เจี๊ยบ โสภินภา ครูลูกกอล์ฟเป็นต้น ต่างบอกเป็นภาพที่น่ารัก แถมยังมีกองเชียร์เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆอีกต่างหาก ทั้งเชียร์เรื่องครอบครัวและเชียร์ทิม พิธา เป็นนายกด้วย อาทิขีดกลางเห็นแต่ รูป คุณทิม พิธา ไปหาเสียงกับน้อง พี่พิมพ์สองคน พอออกจะเพิ่มอีกสักคนเข้าไปได้ไหมครับ ทิมขีดกลางพี่พิมพ์ขีดกลางตาย อยากเห็นคุณต่ายเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของไทยจังครับ คุณต่ายน่ารักที่สุดเลยค่ะ คอยสนับสนุนกัน เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะ ขอให้ทั้งคุณพ่อ คุณแม่ และน้องพี่พิมพ์มีความสุขมากๆนะคะ อยากมีนายกคนที่ 30 ชื่อ ทิม พิธา เอาคะแนนไปเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ เป็นต้น